อันแน่กดเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าติด numpad ใช่ไหมล่ะ ถึงผมเนี่ยจะชอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์มากแค่ไหนนะครับ ถ้าหากต้องทำงานใน Excel ต้องใช้ตัวเลขเยอะๆ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการมี numpad เนี่ยมันช่วยได้มาก มันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นมาก แล้ววันนี้ครับเราจะรู้จักกับบอร์ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เรียกว่า Compact Full Size ที่เป็นคีย์บอร์ดเคสอลูมิเนียมเชื่อมต่อได้ทั้ง สาม แบบเสียบสาย ไร้สาย บลูทูธ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นั่นก็คือ Dekay Galaxy ร้อย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย สิ่งแรกที่สังเกตได้เลยก็คือ finishing ครับ finishing มันต่างจากตัว อี แอล อี เจ็ดสิบห้า ยังไง ตัว อี แอล อี เจ็ดสิบห้า เนี่ยนะครับ ใช้งานสีแบบ anodize จะได้พื้นผิวที่เรียบกว่า เนื้อสีจะเป็นเนื้อเดียวกับอลูมิเนียมไปเลย แต่ก็มีข้อเสียครับ คือถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ย รอยนิ้วมือจะติดง่ายมาก ในทางกลับกันครับ ในตัว Galaxy ร้อย เนี่ย มาพร้อมกับงานสีแบบ spray coat พื้นผิวจะมีความสากมากกว่า จะมี texture มากกว่า แต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือรอยนิ้วมือในสีดำนะ จะไม่ติดง่ายเท่ากับงาน anodize ครับ สำหรับตัวนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าเส้นสายต่างๆ รูปร่างต่างๆเนี่ยน่าดึงดูดกว่าตัว อี แอล อี เจ็ดสิบห้า มากนะ และมี wedge design ที่สวยเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ wedge ครับ ทำมาเพื่อความสวยงามโดยเฉพาะ ไม่ได้มีส่วนช่วยเรื่องเสียงแต่อย่างใด เออ แต่ก็ขอบบางจุดนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบคม คือมันมันคมแต่มันไม่ได้คมแบบบาดนะครับ มันคมแบบเออจับแล้วเจ็บนิดนึงอะ Build Quality ผ่านไปก็เข้าสู่เรื่องเสียง ก่อนจะพูดถึงเรื่องเสียงได้เนี่ย เราก็ต้องพูดถึง Component ต่างๆ ที่ประกอบกันเป็นเสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ เริ่มที่ Switch เลย Huano Huasun Creamy Linear Switch ชื่อโคตรยาว แต่ก็ตามชื่อเลยครับ เป็น Switch Linear ที่ผลิตโดย Huano สวิตช์เจ้านี้เนี่ย ผมได้มีโอกาสลองมาแล้ว สาม ครั้ง ใน สาม โอกาสที่แตกต่างกันไป ครั้งแรกผมลองในคีย์บอร์ด Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Pro ตัวนั้นมาพร้อมกับบอร์ดเลยดีเลยนะ แบบเซอร์ไพรส์มากให้เสียงที่ดี สม่ำเสมอใช้ได้ รอบที่ สอง ที่ผมได้ลองคือ Saroki Berry Latte ครับ คือดีไซเนอร์คือ Saroki และผลิตกับ Huano แต่ตัวนั้นน่ะผมรู้สึกว่าแบบมันยังมีความไม่คงที่สูงนะ รู้สึกว่า Factory Lube เนี่ยมันมันยังแบบไม่มีไม่สม่ำเสมอเลยอะ่ะทำให้เสียงในสวิตช์หลาย ๆ ตัวมันไม่เท่ากัน บางตัวดัง บางตัวเงียบ แต่ครั้งล่าสุดเนี่ย ก็คือตัวนี้แหละครับ เป็นสวิตช์ที่มากับ Galaxy ร้อยทำออกมาได้ดีเลยนะ ให้เสียงทุ้มแต่ไม่ดังมาก งาน lube จากโรงงานทำมาโอเคเลย มีความคงที่มากครับสวิตช์ไปแล้วก็ต้องมาพูดถึง plate plate ที่ให้มาจะเป็น พี ซี ครับ ให้เสียงที่ทุ้มและไม่ดังมาก ให้ feel ที่นิ่มด้วย เมื่อมารวมกับโฟมที่ใส่มาและสวิตช์ที่ได้เนี่ย จะทำให้ออกมาเป็นบอร์ดตัวนี้ ซึ่งเป็นบอร์ดที่มีเสียง foamy เสียงโฟมจะนำมาเลยมีความทุ้ม แต่มันจะออก feel ละมุนละมุนหน่อยครับ เสียงละมุนหูหน่อย มันจะไม่ได้ดังมากเหมือนตัว อี แอล อี เจ็ดสิบห้า นะ ถึง Sound Profile มันจะคล้ายกัน แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น ในส่วนของเสียงไปแล้วก็ต้องมาพูดถึง Stabilizer ครับ ตัวนี้ Stabilizer ยังทำได้ไม่ดีขนาดนั้น ในหลาย ๆ ปุ่มที่ผมได้ลอง test ลองกดดูเนี่ย มันยังมีเสียง tick อยู่ อย่าง Backspace ก็มี Shift ก็ยังมีอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขายังทำ Factory Loop ของ Stabilizer ไม่ได้ดีขนาดนั้น ในส่วนของ Keycap ตัวนี้เป็น Keycap Double Shot พี บี ที Profile เป็น เอ็ม ดี เอ ครับ คือตัวหนังสือคมชัดสวยงามเลยแหละ แต่ก็ต้องบอกว่า Profile เอ็ม ดี เอ เนี่ยผมไม่ชินจริงๆ ใช้ยังไงก็ไม่ชิน ด้วยความที่มันเป็นแบบโปรไฟล์ที่มันหน้ากว้างกว่า Cherry Profile อ่ะ ผมรู้สึกว่าผมพิมพ์ผิดบ่อย ผมใช้มาสัปดาห์กว่าๆแล้วก็ยังรู้สึกว่าพิมพ์ผิดง่ายอยู่ ถึงมันจะแบบเออ feeling มันดีนะ แต่ไม่ชินอะยังไงก็ยังไม่ชินสักที คิดว่าน่าจะต้องใช้แบบเป็นเดือนๆถึงจะชินครับ โดยตัวนี้ keycap ตัวนี้นะ ไฟไม่ลอดนะครับ คือถึงตัวคีย์บอร์ดจะมีไฟมาให้ แต่ตัวนี้ keycap ไฟไม่ลอด แล้วผมรู้สึกว่าปิดไฟเฮ้อะปิดไฟดูดีกว่า <laughs> เพราะเพราะมันมันมี accent เอ่อเป็นรูปดาวไฟลอดมาอยู่แล้วไง ตัวไฟ backlit ก็ปิดไปเถอะครับ แล้วก็ตัว keycap เนี่ยไม่มีภาษาไทยนะ ถ้าจะต้องการภาษาไทยก็ต้องติดสติกเกอร์เอา ก็มาสรุปกันเลยดีกว่า คือคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมันมันเป็นคีย์บอร์ดที่ เอาจริงมันสวยนะ มันสวยมากเลย ด้วย layout เนี่ย มันไม่ใช่ layout แบบที่มีมาแค่อ่า numpad มาให้อะมันคือบอร์ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็คืออีกนิดเดียวเต็มร้อยละ คือเขายังมี navigation cluster มาให้ด้วย ยังมีแบบปุ่ม delete มี insert page up page down home end print screen pause อะไรเงี้ยมีมา แต่ยังอยู่ใน layout ที่ค่อนข้าง compact คือมันกินเนื้อที่น้อยกว่า full size แน่ ๆ เพราะว่าเขาตัดเขาบีบมันเข้ามาใช่ไหมล่ะ แล้วอันเนี้ยผมชอบมากเลยคือเขาทำบล็อกเขาทำ blocker ระหว่างฟังก์ชันกับ arrow key มาด้วย คืออันเนี้ยรู้สึกว่าชอบมาก แล้วก็ไม่ได้เอา numpad มาบีบอัดให้มันติดจนเกินไป ยังมีระยะห่างกัน ดูเป็นระเบียบมาก ๆ ชอบจุดนี้มาก มันเหมาะกับใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดที่มี numpad ที่เป็นเคสอลูมิเนียมอ่ะรู้สึกพรีเมียมพรีเมียมไง ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถูกมากนะ บางยี่ห้อแบบขายแพงๆ ยังเป็นพลาสติกอยู่เลยนะ มันเออ อันนี้เขาให้เป็นอลูมิเนียมมาไง มันน้ำหนักดีมากครับ คุ้มค่ามาก คือถึงแม้ว่ามันจะมีจุดให้ผมติ คือผมก็จุกจิกอยู่แล้วไง ผมก็ติเรื่อยเปื่อย มันไม่ perfect หรอก ผมหาที่ติได้เสมอ นั่นแหละครับ ก็ต้องบอกว่าคีย์บอร์ดตัวเนี้ยดีเลย ใช้ได้ ใครหาคีย์บอร์ดมี numpad ในราคานี้คุ้มค่าขนาดนี้ก็ต้องตัวนี้แหละ <laughs> จะไปหาจากไหนเว้นแต่จะมีแบบคนออกรุ่นใหม่มาแล้วมันดีกว่าก็เอออันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่วันเนี้ยตัวนี้แหละ ไม่ถึง สี่พัน ได้ของดีๆ เอาไปอวดที่ทำงาน และรีวิวก็จบลงเท่านี้ครับ ไปฟังเสียงกันได้เลย